สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya Channel ค่ะ พี่น้องมื้อนี้สภาพมาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้เป็นเมนูง่ายๆค่ะ พี่น้องจะพามาทอดม้ามหมูนะคะ ทอดกระเทียมพริกไทยค่ะพี่น้องม้ามหมูทอดกระเทียมพริกไทยของย่าก็จะมีส่วนผสมก็คือกระเทียมพริกไทยรากผักชีนะคะมื้อนี้ใส่กระเทียมเออใส่พริกไทยเน้นๆเลยค่ะ เพราะว่าดับคาวค่ะ อันนี้คือกระเทียมทอดกรอบไว้โรยหน้านะคะ พี่น้องมาค่ะแล้วย่าจะพามาปรุงกันเลยค่ะ ก่อนอื่นค่ะ เดี๋ยวจะใส่ซอสปรุงรสฝาเขียวลงไปค่ะ กะเอาด้วยจ้าพี่น้อง ก็ตามด้วยผงปรุงรสค่ะ ประมาณนี้เลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วขาวนิดนึงค่ะนี่ค่ะ แล้วก็ชูรสมักแสบหลายใส่หลายค่ะ ผู้ใดบ่มักชูรสใส่ผงปรุงรสแล้วก็บ่ต้องใส่ชูรสด้วยจ้ะ หลังจากนั้นค่ะ ใส่กระเทียมพริกไทยรากผักชีลงไปนะคะ แป๊บนึงด้วยค่ะพี่น้องเดี๋ยวไปเอาแป้งก่อน หลังจากนั้นค่ะใส่แป้งทอดกรอบลงไปค่ะ หลังจากนั้นคลุกเคล้าให้เข้ากัน แบบนี้ค่ะพี่น้องนะคะบางคนเพิ่นก็จะต้มใส่ตะไคร้นะคะ ใส่ตะไคร้ใบมะกรูดเฮ็ดแจ่วจุเอานะคะ พี่น้องแต่เย้านี่เลือกที่จะเอามาทอดเบิ่งค่ะ ทอดกระเทียมพริกไทยเน้นๆ แล้วก็โรยด้วยกระเทียมทอดกรอบนะคะอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตหมักทิ้งไว้สามสิบนาทีค่ะ ส่วนกระเทียมนะคะเดี๋ยวจะใส่นี่ไปทำโอ้แป้งนี่ค่ะ แป้งทอดกรอบมันหลายพอค่ะพี่น้องใส่ลงไปนี่อ่ะโอเคค่ะนี่ค่ะแต่ย่ามักไว้สามสิบนาทีเดี๋ยวพามาทอดอีกรอบนึงจ้าละค่ะ หลังจากมักทิ้งไว้ครบสามสิบนาทีค่ะ ก่อนอื่นยาก็จะทอดกระเทียมก่อนค่ะกระเทียมนะคะพี่น้องเวลาเขาทอดตอนแรกเขาเปิดไฟแห้งก่อนค่ะ หลังจากนั้นปิดไฟไว้ค่ะ ให้กระเทียมค่อยๆสุกค่ะ มันจะบขมนะคะพี่น้องแต่เขาเปิดไฟแห้งตลอดเลยกระเทียมเราจะขมก่อนที่จะกรอบค่ะนี่ค่ะก็ค่อยให้กระเทียมมันถูความหอนไปเรื่อยๆค่ะ พอความร้อนเริ่มลดลงค่ะให้เปิดไฟอ่อนๆกลางๆนี้ค่ะ รับรองว่ากระเทียมห้ามจะเหลืองกรอบไม่ขมนะคะพี่น้องในยอดทอดไปเรื่อยๆก่อนจ้ะ หลังจากทอดกระเทียมเสร็จแล้วค่ะต่อด้วยหม่ำหมูนะคะพี่น้องอย่าลืมบอกวิธีล้างนะคะของยาวจะล้างด้วยเกลือนะคะพี่น้องสองรอบค่ะคอยสมมีกินสาบกินข้าวค่ะ หลังจากนั้นทอด หม่ำหมูลงไปเลยค่ะ อันนี้จะแนะนำว่าให้ทอดไฟแห้งค่ะทอดไฟเต็มแบบนี้เลยด้วยค่ะ เพราะว่าจะได้แบบว่าข้างในมันยังแบบบอแห้งนะคะข้างนอกให้มันกรอบๆเนี่ยค่ะ เป็นเมนูกับข้าวก็ได้กับแกล้มก็ดีนะคะพี่น้องพอดีย่าไปเจอที่แมคโครนะคะก็เลยลองซื้อมากินดูค่ะว่ามันจะเป็นจังไดเป็นครั้งแรกคือกันที่ย่าเอาลองมาเฮ็ดเบิ่งเพราะว่าสุดเทื่อก็เฮ็ดอยู่แต่ก็บ่ฮู้ว่าจะมาเฮ็ดเมนูใดนะคะพี่น้อง นี่ค่ะ ทอดไปเรื่อยๆ เพื่อเห็นแต่เขาจะเอามาต้มนะคะต้มแซ่บต้มยังสีค่ะลองเฮ็ดแบบนี้เบิ่งด้วยค่ะพี่น้องอาจจะแซ่บเพื่อกันได้ค่ะนี่ค่ะส่วนอันนี้คือกระเทียมที่ยาวทอดไว้แล้วเรียบร้อยไว้โรยนะคะโรยกระเทียมแล้วก็ผักชีค่ะ เอาละค่ะพี่น้องเยาขอทอดไปเรื่อยๆจนสุกนะคะพี่น้องเดี๋ยวจะจัดใส่จานให้เบิ่งจ้าเพราะว่านอกจากนี้ก็บ่มีหยังละค่ะรอให้ม้ามหมูเฮาสุกนะคะพี่น้องจะกินได้ค่ะแล้วล่ะค่ะพี่น้องม้ามหมูนะคะทอดกระเทียมพริกไทยค่ะพี่น้องรสชาติแซ่บกำลังพอดีเลยค่ะพี่น้องไม่เค็มเกินไปแล้วก็ไม่จืดเกินไปแล้วค่ะหลังจากทอดแล้วเรียบร้อยค่ะพี่น้องโรยด้วยกระเทียมทอดกรอบนะคะกระเทียมที่เย้าทอดให้เบิ่งนะคะทอดแบบสูตรของเย้าเลยค่ะรับรองว่าไม่ขมแล้วก็กรอบนานนะคะพี่น้องแล้วก็ใส่ต้นหอมใส่ผักชีลงไปน้ำอีกนิดหน่อยนึง เพิ่มความหอมนะคะผู้ใดมักเผ็ดเห็ดแจวนะคะแจวผิวปนขึ้นมาข้นๆๆบีบบักหน้าจะหน่อยนึงจำค่ะพี่น้องนะคะหรือสตำปงฮุงเผ็ดๆก็ได้นะคะอันนี้ลองเผ็ดเบิ่งค่ะพี่น้องม้ามหมูนะคะทอดกระเทียมพริกไทยนะคะ เมนูง่ายๆกับแกล้มก็ได้กับข้าวก็ดีนะคะพี่น้องกินกับข้าวเหนียวห่อนๆก็แซ่บๆเพื่อกันนะคะขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เขามารับชมค่ะมากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ขอบคุณกำลังใจดีๆเด้อจากพี่น้องนี่ค่ะพี่น้องยอดทอดแล้วเรียบร้อยก็เอามาหั่นนะคะ เมืองจังหนึ่งก็คือตับหมูนี่แหละค่ะพี่น้องแต่ว่ามันเป็นม้ามหมูนะคะมาค่ะพี่น้องผู้ทุกคนไพ่กระติกเขามาเอาเจลบองมานั่มเด้อค่ะพี่น้องมากินด้วยกันค่ะ ม้ามหมูทอดกระเทียมพริกไทยจ้า